ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เคารพรักทุกท่านเนาะนะครับ มื้อนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาทางอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะนะครับ โอ้มาเขาป่าเขาดงนะครับ ได้ข่าวว่ามี อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับงวดที่แล้วนี่ เลขล็อกนะครับเพิ่นให้154เลขมันออก145เนาะก็ถือโตดนะครับ ก็อดบ่ล้นทนบ่ไหวนะครับพาท่านผู้ชมมาตามนะครับ ในงวดวันที่1ธันวาคมเนาะนะครับเพื่อเฮาสิได้มีโชคมีลาภกับตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะนะครับ โอ้เดินทางเข้าป่าอย่างคักนะครับ อยู่ไสเฮาก็ไปเนาะนะครับครับก่อนสิไปนะครับก็อย่าลืมให้กำลังใจผมพ่อใหญ่ธีในเด้อนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับไปฟังเบิ่งนำกันนะครับ ว่างวดนี้เพิ่นสิได้เลขล็อกเลข จับคู่ให้ตัวใดไปครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซียนร้อยเอ็ดหรือว่าลับร้อยเอ็ด
ครับ
ผมบ่าวอีสานทิดแก่นนะครับเด้อ
ครับ
เจอจริงเสียงจริงแล้วนะครับ
เซียนร้อยเอ็ดกับลับร้อยเอ็ด
พี่นิวสุรินทร์ไทยแลนด์
เฮามาตามเป็นงวดแรกเนาะนะครับ
เซียนร้อยเอ็ด
เป็นจังไดครับ ประวัติความเป็นไปเป็นมางวดที่แล้ว เขาบ่
เลขล็อกว่า
เลขล็อกบ่
เลขล็อกเอา
โอ้
ครับผม
ล็อกนี่เป็นสูตรของเจ้าของบ่
เจ้าของนี่
ได้ตัวใดครับ
งวดนี้จีวะ
บอกงวดที่ผ่านมาไหม
ได้54จะออก45
โอ้
ได้54เลขออกโตกลับ
เอากลับ
งวดที่ผ่านมา
อ๋อ
นะครับ
ตัวอย่างงวดที่ผ่านมา
ตัวอย่าง
14154
154
จ้า
เขาลงในช่องใด
ช่องเจตู
เจตู ถึก
อานนท์ลูกอีสานกับเจตูผ้ารวยค่ะ
อ๋อครับ
แต่ยืนยัน
เพราะว่าบางคนอาจจะบ่เชื่อ
ยืนยัน
บางคนอาจจะบ่เชื่อเอาให้เบิ่งก่อน
ยืนยันว่าได้ลงแน่นอนนะคะทางทีมงาน
สามตัว ตรงๆค่ะ
ตัวใดเจ๊
ตัวไหนครับ
154ค่ะพี่น้อง
154
154
มันออก145
ออกตัวกลับ
ออกตัวกลับ แต่ว่าเซียนร้อยเอ็ดเน้นให้5445บนเม็ดเดียว
ตัวเดียวนั่นล่ะ
เราให้บนพร้อมเด้
อ๋อ
เซียนร้อยเอ็ด
เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องสิว่าเจ๊
เซียนเซียนร้อยเอ็ด
คือไป บ่เห็นบัดนี้ว่า
เซียนร้อยเอ็ดนะคะ
สรุปแล้วเป็นเลขสูตรคำนวณแม่นบ่ครับ
คำนวณ
อ๋อ
บนเป็นบนลางเป็นลาง
สถิติที่ผ่านมาเป็นยังไงแน่เนาะครับ
มันก็ถืออยู่ตั้งบ่เกิน2งวดสูงสุดบ่เกิน3
ถ้าผิดนี่บ่เกิน2งวด
บ่เกิน3งวดสูงสุดก็แล้ว
ไอ้นี่ถือมาจังงวดแล้วครับ
ผมก็ล็อกนะ
อ๋อฮาได้ล็อก
เออสูงมากบ่เฮ็ดนะ
อ๋อ แสดงว่างวดนี้นี่ก็สิล็อกให้อีกแม่นบ่
ล็อกให้อยู่
โอ้มาตรฐานตัวนี้ อืม
เลขคุณตาให้จักชุดครับคุณตา
เลข เออ
นี่เลขบนกำลังยังเลยสี่ตัว
อย่างละสี่ตัว
สี่ชุด
บนสี่ชุดล่างสี่ชุด
ชุด
อืม
ชุดล่างสี่ชุด
ครับ
คู่แรก
บนสี่ชุด
บน
สี่ชุดบ่เคยผิด
เรืออยู่บ่
ฮะ
เรืออยู่บ่
คือไปยัง
จำได้ยุ่นบ่
จำได้อยู่
เออเอา
โอ้บ่ได้เห็ดดอกเด้อล่ะงวดนี้ครับเห็ดดอกมันอยู่ในบ้านผมอยู่หน้าผมบ่ได้เอามานำ
เอาเฮ็ดจะได้สิได้เนาะฮะนี่
แม่นี่แม่นี่แม่
ว่านี่บ่
แต่ว่าใส่สามตัวไปให้แล้ว คืองวดก้อนนี่แหละของเรานี่น่ะพี่น้อง
อืม
เขาคักอีหลีด้วย
เลขล็อก
อันนี้เลขล็อกงวดวันที่1ธันวานี่ล็อกให้เรียบร้อยเนาะครับ
ล็อกเรียบร้อยแล้ว
เอาเปิดเผยให้ FC เพิ่นแน่นี่
นี่เด้องวดวันที่1กันว่า
ครับเว้าๆเลยครับเว้าเลยมันบ่เห็นหรอกครับ
อันเอาบ่
ฟัง
อันลบแล้วเห็นบ่
อ้าวลบแล้วเห็นบ่ว่าซั่น
วันที่1
กดบ่เป็นกดบอกไหมตัวกดไม่เห็นลบ
เราบ่ได้เอาเอกสารมาเนาะนะครับท่านผู้ชม
เอาอะไรผู้จับไว้เด่นเคยเห็นโทรศัพท์
อัน นี้บน
บน
สามตัว บนสามตัว101
1
เอาจด
167 1 2 2 3 1 8 9
อันนี้คือชุดสามตัว
เอออันนี้สองตัว
อันนี้สองตัวนี่สองตัวบนนี่บ่ต้องอ่านดอกอ่านแต่สองตัวล่างบัดนี้
สองตัวล่างมัน
นั่น
993
เออ
กับ59
อืม
เดี๋ยวเขียนไปเลยเนาะครับเนาะ
เขียนเลยเขียนเลย
เอาเขียนตาม
ตามนี้แหละครับ
9359อีหยังอีกครับ
15กับ71
15 15กับ71
เอ้ามัน17บ่ล็อกไว้17ได้เหรอมัน71ได้เหรอ
จะเขียนผิดหรือเปล่า
ล็อกไว้17เด้
เราล็อกไว้17แม่นบ่
เออ
เออเออเออเอาเขียนทางนี้17ก็ได้
ข้างล่าง93
93
59
ครับ
15กับ7 17นั่นละ
17
แต่บนพอมากหรือมาก15ครับ17แล้วเถอะงวดนี้ข้างล่าง
ที่ล็อกนี่บ่ล็อกเท่าใดงวดนี่
<coughs> เนี่ยล็อกได้อะตัวบอกนี่นะ
15กับ17
5กับ17มักอะข้างล่าง
ตัวนี้ลางเนาะครับเนาะ
ข้างล่าง
ไอ้บนนี่วิ่งหยังเนี่ยครับ
บนนี่มีสองตัวบ่
สองตัวอ่ะ
01
01
01
67
67
23
23
68เอ้ย89
89
และมัก29งวดนี้ข้างบน
29
มักหยังก็
มัก29
29
29
บนชอบ29
อืมครับนี่ที่ล็อกไว้นี่คือ29
29
ครับ
พ่อครับ FC เพิ่นจดบ่ทันไหมครับ
จดบ่ทันบ่
FC จดบ่ทันอีก
เรื่องพวดเนาะ
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
ย้ำ
29
บนสองตัวบน
สองตัวบนบ่
ครับครับ
01
01
67
ครับ7
2 2 3
2 3
8 9
8 9 4ชุดนะพ่อเนาะ
นี่สี่ชุด
ครับ
เอาเมื่อกี้คือว่ามักสองเก่าหรือฟังผิดบ่
มัก23คนละอัน
บ่
89
แต่บนมักข้างล่างมัก15กับ17ตัวนี้
งวดนี้อันบนกับล่างตัวใดเด่นก็กัน
ได้เด่นพ่อ
ตัว15ได้เด่นกว่าหมู่
15เด่นก็มู
วงกลมเนื้อพอเลยเนาะพ่อเนาะวงกลม
มันมาเลย เด่นข้างล่างเลย15ไปแล้วมันนี่
เด่นแห้ง15
ข้างบนนี่23บอก
บน23
2 3ตัวเดียว
15กับ23ล็อก
นั่นละนั่นละ
นะตอนนี้ละ
ขีดไว้ในสนามของเฮาขีดพาไว้นี่มันสิเขา
เอ้านี่ยังล่ะ
สิไหลหกกัน
คือใส่เลยตัวใด
29
ตัวใดนี่
จักเด้อ
คนสุรินทร์เฮ็ดอีหยัง
สุรินทร์เนาะคนสุรินทร์
โอ้ย
สมพ่อหมูบกบ
เอาให้คุณพ่อเบิ่งเบิ่ง
แม่นบ่ล่ะ
เอาแมนบ่เขียนขึ้นแล้วบ่
สองคือว่า29
ได้แล้วครับผม
สองก่อนบ่ผิด
อ่ะสรุปแล้ว
สรุปแล้วครับ
ของ
23
23
23
มักอีหลีมา23ข้างบนน่ะ
23
เอาเลข3ตัวมีบ่
ข้างล่าง15
สามตัว
สามตัวมีบ่พ่อ
เอาหนึ่งแปะ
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 หนึ่งแปะสามตัวเอา
สำหรับแนวทางลักลอยนะครับ
ลักลอย
ต้องเข้าใจนะครับ คุณพ่อเทียมรับ101นะครับ เอาลักหนึ่งเป็นลักลอยด้วยครับเด้อ
ถูกโตเลย
ครับ
อ๋อ
101
ไปใส่
167 123และ189นะครับ
อ๋อเอาหนึ่งใส่
เด้อครับเด้อ
ครับผม
ลักลอยนี่คือเอาหนึ่งใจ
เอาพ่อแม่นบ่นี่
พ่อ
ตามนี่บ่
แม่น
เอาพ่อถือให้แม่บาดนี่ถือโชว์ให้ FC เบิ่งแน่ครับ
นี่แหละครับของแท้พ่อเทียม
ของแท้ของแท้
รับ101ครับผม ของแท้ได้ผมตามมาตั้งใกล้ๆเลยนี่
เอาพ่อตั้งตัวนะครับ
ตั้งครับ
อ้าวนี่ครับ พ่อเทียมรับ101ตัวจริงเสียงจริง
ครับ
บน 01 23 67 89
ครับ
ข้างล่าง 93 15 59 17 ส่วน 3 ตัวบนคนว่าให้เอา1ใส่ก็จะเป็น 101 123
งวกมาทางนี้เนี่ย
167
เออทางนั้นได้แล้ว
189
สองตัวเน้นๆบน
เทียมรับ101
เน้นบนสองตัวบน23เม็ดเดียว เน้นล่าง15เม็ดเดียววงกลมให้สีแดงๆพี่น้องเบิ่งเอา
ครับถ้าจากได้3โต้ก็เอา1ใส่เด้อ1ใส่ทั้งหน้า
ลักลอยเป็นหนึ่งเนาะ
ครับอย่างเช่น101 123จังสี่นะครับ เป็นต้น
คืองวดนี้บนกับลางนี่ งวดก้อนนี่ ปูเทียมนี่ มันใจบนมา
อืม
แล้วก็เด่นให้พร้อมก็คือหาซีซีหา
ครับ
แต่ว่างวดนี้บนกับลางนี่ ปูเทียมสิเด่นเด่นบนหรือเด่นลางค่ะ
เด่นล่าง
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 โตใด
15 15
เม็ดเดียวนี่บ่ปู
เม็ดเดียวเลย
พอหันหน้ามานี่เนี่ย ตัวไหนก่อ
15
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลยข้างล่าง
ครับผม
เด่นล่างแม่นบ่ปู
เด่นล่าง
มาเบิ่งข้างหลัง
อ้าวพี่น้อง
ขอโชคดี
อย่าลืมนะคะ FC เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณพ่อเทียมค่ะ
จัดไปครับ
นะพี่น้องมักชอบกันจัดบ่มักกะพานเนาะเป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กลับโตในบ่ครับพ่อ
พ่อ
กลับโตในบ่
ขอน้ำแน่พ่อขอน้ำแน่
เพื่อเป็นกำลังใจ
ว่าจะได้เกาะ
มาพ่อตรงๆเลยมันบอกครับ
อย่าลืม
ว่าจะได้ก็พ่อย้ำให้ FC ฟังแน่ว่าจะได้เกาะ
จากทางช่องนะครับสำหรับที่นี่
ตัวมากบ่
โตมากครับ
โตมากมากที่สุด